หยุดมันเถอะ
อ๋อ
บานนี้มันก็สิพึ่งบานกันได้หกปีเจ็ดปีแปดปีสิพึ่งออกได้บาน
อันนี้ห้าปี
เออ
พ่อมันพ่อพันธุ์มันอยู่ไหนตา เป็นอยู่โพชัยเหรอ
เออแต่ว่าเขาขายไปเขาขายไปสารคาม
เป็นเป็นพันธุ์ที่เขาผสมมาอีกทีหนึ่งเป็นพันธุ์จากฟาร์ม
อืม เออเขามาจากพูนไอ้
ใหญ่เหรอ
รอบประเทศลาวก็เป็นประเทศลาวน่ะกล้วยกล้วยตัวพ่อพ่อพันธุ์มันน่ะ
อืม แม่มันล่ะแม่ตัวนี้ล่ะ
แม่มันก็ก็ขายไปแล้วก็ก็เป็นกล้วยอันสายเลือดดีไหม
อืมโครงสร้างดี
เออโครงสร้างดีเป็นกล้วยเลี่ยมดี
อืม อืม
พอมันก็ นักตันซีหุ่นเนี่ย
นะ
แนวแนวมัน เขาให้กินหัวอาหารบ่ล่ะมันก็เลยอ้วน
โอ้ อืม ตันตึ๊บอะเนาะ
เออตัวนี้มันบ่ได้หัดให้กินหัวอาหารนี่นี่ คันคันคันมันหัดให้มันกินหัวอาหารมันก็สิ ตัวอ้วนไหม
ครับกินหญ้าอย่างเดียว
เออ พอมันก็ความสูงก็สิร้อยหกสิบร้อยหกสิบสองประมาณนี้แหละพอมัน
อืม โอ้นี่ก็ถือว่าใหญ่แล้ว
เออ
ถ้าบอกว่าหกสิบนี่ใหญ่มากเลยนะ
เออ ใหญ่
<laughs> ถ้าบอกเราหกสิบนี่ใหญ่มากเลย
ก็ความเขาขายร้านฮะ
อันนี้ร้อยห้าสิบเจ็ดนี่ก็ถือว่าโอ้
เขาขายร้านห้าแสนเนาะพอมัน
ราคาห้าแสน แล้วควายควายตรงเนี้ยตาที่ว่าอยู่ตรงสะพานเนี่ย อันนั้นก็งามเหมือนกันผมเห็นแวบๆหนึ่ง
อืม อันนั้นมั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 นบ่ผ่านดอก
นะ
เพราะว่ามันเป็นกล้วยพา
สูงเท่านี้ไหม
บ่บ่บ่
ควายควายผ่าเป็นยังไงล่ะ
กล้วยพาก็เป็นกล้วยลูกครึ่งแม่แบบว่าอันเป็นคือกล้วยอัน
ควายบ้านเรา
คือกล้วยตาสีนั่นนะเขาเรียกว่ากล้วยพากล้วยสอดกล้วยกล้วยลูกครึ่งไหม
อ๋อ
มัน มันบ่เป็นกล้วยไทยจังซี่
อ๋อครับ
มันเป็นกล้วยออกนิโก
อืมอืมอืม
เขาบ่อนุรักษ์กล้วยพวกนั้น
เอาแมนอยู่
เออ ตัวอยู่สะพานนี่โอ้ยมันก็รอดตัวนี้หลายเนี่ยมันก็รุดตัวนี้หลายกล้วยน่ะความสูงก็บ่ถึงนี่เดี๋ยวก็ ความสวยความหยังก็บ่ถึงตัวนี้ เขาอนุรักษ์กล้วยไทยกันกันซุ่มกล้วยนี่โกกล้วยพานั่นเขาบ่นิยมเขาบ่สนใจหรอก
แมนอยู่
เออก็ยังกล้วยตาสีอันซื้อมานั่นเขาเขาเรียกว่ากล้วยพานี่นั่น
ต้องกล้วย ครับ เหรอ
อันกันกล้วยไทยมันก็ มันก็มีอ่องแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เออมีอ่องมีอันขามันก็ ออกขาวออกหยังเขาเบิ่งออกแล้วดอกพวกเสี้ยนกล้วยเขาหูดิ
เนี่ยผม เนี่ยผมอยากหาแม่พันธุ์ที่เป็นไทยแท้โครงสร้างดีสักตัวหนึ่งเนี่ยเอามา
เออ
เอามาเซิงกับตัวนี้แหละ
เออ
ยังหาอยู่ยังศึกษาอยู่
มัน แต่ว่ามันราคาแพงขนาดนี้อัน
ว่าแต่แพงจริง <laughs> ขนาดเมื่อวานนี้สูงถึงร้อยสามสิบป่ะรู้อยู่ควยปีแปดเดือนอยู่ไอ้ตลาดนัดพลทองตลาดเล็ก
ครับ แพงคักนี่ อืม อัน
ๆขายสามหมื่นแปด ตัวเล็ก เดี๋ยววันวันพุธหน้าเดี๋ยวผมจะไปดูอีกตลาดนัดพลทองใหญ่ก็บอกแถวไอ้หลังบกสพลทองเป็นตลาดนัดใหญ่
อืม โอ้เขาเขาอันเปิดตลาดอยู่บ่
เดี๋ยวจะไป ครับเปิดเปิดแล้วเปิดแล้วเขาเปิดแล้ว
โอ้
ล็อกดาวน์มาพักนึงเพิ่งมาเปิด
แต่ว่าประเภทเบิ่งกล้วยนี่ซุ่มซุ่มเสี้ยนกล้วยก็เขามาหาตาเด้
ครับ
เขาสิพาให้ไปเบิ่งว่าตัวนี้มันผ่านบ่นะเขาเขาสิพาไปเบิ่ง
อื มแมนอยู่ ประกวดนะต้องมาต้องไปประกวด ถ้าได้ประกวดได้ถ้วยได้อะไรมาเนี่ยโอ้ตาอัพราคาไปได้อีกเลยนะเนี่ย
อืม เออแม่นอยู่แต่ว่ามันมันก็ มันก็สิแพ้เขานะเพราะว่า กล้วยเขามันเลี้ยงหัวอาหารเนาะมันก็โตอ้วนบาดนี้
ก่อน
มันโต
ก่อนประกวดแล้วก็ แล้วก็อ่าจะให้หัวอาหารกิน
เออ
ให้มันอ้วนกว่านี้สักหน่อยเนี่ยแต่โครงสร้างมันดีแล้ว
เออแม่น
มันสมส่วนไงควายตัวเนี้ย มันสมส่วน
โอ
มันมั้นไม่หนามันไม่ถึกจนเกินไปนะผมว่า
เออ
มันกินหญ้าธรรมชาติเนาะ
ขันไป ถือหัวอาหารก็โอ้ยกล้วย
บางตัวที่เขาไปประกวดกันนะเหมือนหมูอ่ะ
เออ
เหมือนหมูอ่ะอู้
เออมันอ้วนมัน
เหมือนหมูเหมือนโอ้แต่แต่แต่
เขาเลี้ยงหัวอาหารเนาะ
มันผมทีผมว่ามันอ้วนเกินไปอ่ะมันเหมือนว่ามันไม่สมส่วน
เออ
ต้องต้องให้มันแบบ ผ่อนลงมาสักนิดนึง
เออ
อันนี้ควายกินหญ้าธรรมชาตินะ ขนาดนี้ก็อ้วนแล้วนี่ถือว่าอ้วนแล้วเนี่ย
บ่ถึงร้อยหกสิบตัวเนาะ
ปีก่อนเนาะผมขับรถมาโอ้ผมเห็นควายตะแพกเออควายตัวนี้งามแท้วะ เป็นตัวผู้ถ้าตัวนี้เป็นตัวเมียนะราคาจะ
โอ้ยราคา
ราคาจะยิ่งกว่านี้อีกนะเนี่ย
เออราคาพุ่งเลยเนี่ย
ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยโอ้โห
เออ
โอ้โหไปผสมกับพ่อสายพันธุ์ดีๆดังๆของประเทศ
อันนี้ตัวพ่อมันก็ห้วยหนังคักคือกันน่ะพ่อมันก็ได้บอก ตะกี้คู่แข่งตะกี้มันก็ได้แชมป์คือกันพ่อมัน
เหรอ
มันมา
อ๋อเป็นควายแชมป์ประกวดเลยนะอ๋อ
เออเป็นแชมป์ประกวดเนาะตัวพ่อพันธุ์มันน่ะเออตัวพ่อตัวนี้
ตัวพ่อของตัวนี้นะ ชื่อชื่อว่าอะไรไม่รู้
เขาเอิ้นมันบักห้าแสน
บักห้าอ๋อบักแสน
บักห้าแสน
อ๋อไอ้นี่อาจารย์ที่เขาจะขายหกหมื่นสองเขาก็บอกว่าพ่อเป็นบักแสนมั้ง
บักห้าแสนเขาเอิ้นห้าแสนแต่ว่าย่ำย่ำย่ำเขามาขายเขาขายร้านห้าแสนหมดนี่ล่ะ
เออเออใช่ใช่บักห้าแสน อ๋อ
ที่แรกเขาเอิ้นมันแต่บักห้าแสนห้าแสนผู้เจ้าของเอิ้น
ที่ตลาดเมื่อวานนี้เขาก็พูดเนี่ยตัวเนี้ยลูกบักแสนสามหมื่นแปดแต่ขามันขาว
เออ
ลูกมันนะขามันขาวจั่วเลยขาวอ่องคอชัดหมดแต่ว่ามันเตี้ย
เออ
แต่มันเตี้ยไอตัวเมื่อวานที่ผมไปดู
พอมันก็ได้แซมสองสามเที่ยวอยู่แต่มันมันไปแพ้มันบักใบยกอยู่ขอนแก่น
อืม โอ้ยอันนั้น
บักใบยกมันเป็นกล้วยอันอันเจ้าสนามเขานะ
ประดับ <laughs> ใช่ครับ
ตัวมันก็ตายแล้วบักใบยกนั่น
ใบหยกอะไรอ่ะ
อืม
ของที่พวกของจังหวัดอุทัยอ่ะมีแต่ควายใหญ่
เออบักใบยกมันมันมันตายแล้วล่ะมันอันเขาไปให้กันสิบล้านยี่สิบล้านบ่ขายเนาะ
ๆอืม
บาทมันติดเสียมันก็เลยมาตาย
แมนอยู่
มุ่นพระมาสวดอภิธรรมคือคนนี่เนาะ
<laughs> ตอนไป ไอไปซื้อก็ไปสู่ขอกัน บางทีเอาเอาไปเอาควายใหญ่ไปทับกับอีกตัวหนึ่งก็ไปเดี๋ยวว่าเอาขันหมากไป
เออ
<laughs> ใหญ่โต แต่ความชอบนะ อ่า เดี๋ยวผม ไปกินข้าว อาบน้ำไปนั่นแหละไปเก็บถั่วกัน <laughs> ได้เดี๋ยวส่งให้เขาดูถ้าเกิดว่า
อืม
เขาสนใจเดี๋ยวเขาคงติดต่อกลับมาอีกแหละ
เออ โอ้คิดว่ามันสิได้ร้อยหกสิบบ่ได้ตัวละเนาะ
ไม่ถึง
อืม
เต็มที่ร้อยห้าสิบเจ็ด
อืม ซุ่มเหมือนเพิ่นเจ้ามาซื้อก็หลายคนเนาะเจ็ดคนก็ว่าบ่รุดร้อยหกสิบบ่รุดร้อยหกสิบมันเพิ่นบ่มีตารางเมตรมาวัด
อืม
อันเอาขึ้นไปให้เจ้าเบิ่งอยู่หั่นเนาะเสียงนั่น
ครับ
ผู้ใดสนเจ้าก็ไปวัดไปหยังเบิ่งไปแทกอันใส่หัวใส่หยังอันเจ้าจังซี่แหมเพิ่นบ่มีตารางเมตรมีแต่ว่าบ่รุดร้อยหกสิบ ว่าอัน
โอ้แค่นี้ก็งามแล้วตา อีกสักอีกสักปีก็ได้เอา
เออ
ลองดูอีกสักปีหนึ่งจะแตะร้อยหกสิบไหม แล้วลองซื้อหัวอาหารมาดูอะไรเงี้ยลองให้มันกินอาหารบ้าง
ฉันกินหัวอาหารก็โอ้ยเป็นคักอยู่แล้ว
สันมันสวยดิสันไอ้เนี่ย
เออแม่น
มันแบบว่าเหมือนกระทิงเหมือนอะไรเนี่ย
เออ
งามอยู่ ไปบักสีประตูไปกินยา
เขาเอิ้นมันแต่ว่าสี่ประตู
อืม เดี๋ยวสิมาใหม่
บักกันนั่นบักกันทีมลูกอีแคทนั่นเพิ่นเอิ้นไอ้งาม
งาม
เออไอ้งามไอ้งาม
<laughs> ไปเจอกันใหม่บักสีประตู